มาแล้วครับขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีชุมทางบางซื่อครับผม รอบนี้ได้เป็น หัวจักรทำขบวนนะครับไม่ใช่ดีเซลนะครับผม อ่า ไปทางสถานีสวนสนประดิษฐ์พัฒน์ ได้เป็นอัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งแปด ครับหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อ อ่าตอนนี้ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง อีกสักครู่จะออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะครับผม รถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางบำรุเป็นสถานีต่อไปครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ ขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้ว ไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่ครับขอบคุณครับ